คลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนไปดูไฟฉายแนว Tactical แปดถึงเก้า ตัวนะครับ ก็คือทั้งหมดนี้ผมจะทดสอบให้ทุกคนดูในคลิปเดียวกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าดูคลิปนี้คลิปเดียวรู้เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ครับ เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแต่ว่าแสงดีมาก หรือตัวที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในกลุ่มไฟฉายตอนนี้ รวมไปถึงทุกตัวเลยนะครับ ทดสอบในสภาพแวดล้อมเดียวกันในคลิปเดียวเลย โอเคครับ เราไปทดสอบกัน
ผมจะเริ่มการทดสอบตัวไฟฉาย Tactical ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ เจ็ดถึงแปด ตัว โดยจะเริ่มจากแสงธรรมชาติที่ผมเปิดโคมไฟไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้าผมปิดโคมไฟจะเกิดอะไรขึ้น เรามาเริ่มที่เจ้าตัวแรกเลยครับ ตัวนี้คือ OLIGHT Warrior เอ็กซ์ สาม ครับ ผมส่องตรงกลางก็คือมาร์กจุดไว้เลย แสงที่ได้จะเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นจะส่ายไปทางซ้ายครับ เป้าหมายก็คือต้นไม้ต้นนี้ฝั่งซ้าย แล้วก็ส่ายไปทางขวา ตรงกลางอีกทีนึงนะครับ ด้านล่างเขาจะมีช่องให้ส่องนะ นี่ครับ ด้านล่างจะมีช่องให้ส่อง มันเป็นต้นไม้มันก็จะมีช่อง เพิ่มพื้นที่ระยะส่องอีกครั้งหนึ่งโอเคครับ จากนั้นผมจะถือเดินเข้าไปให้ดู OLIGHT Warrior เอ็กซ์ สาม นะครับ ตัวนี้เป็น OLIGHT Warrior เอ็กซ์ สาม ครับ ระยะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ต้นมะพร้าว ผมไล่ลงมาด้านล่างครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปอีกทีนึง ถ้าปิดไฟครับ แสงเป็นแบบนี้ เปิดอีกทีนึง เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ โอเคครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัว OLIGHT Warrior Ultra นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสว่างเหมือนกันนะครับ ผมจะทดสอบที่แสงเทอร์โบของเขาทุกตัวเลยนะ โอเคครับ ผมจะส่ายไปฝั่งซ้าย แล้วก็มาที่ฝั่งขวานะครับ กลับมาตรงกลางให้ดู spot spill ลักษณะแสงของเขา จากนั้นผมจะถือเดินให้ดูครับ OLIGHT Warrior Ultra ครับ OLIGHT Warrior Ultra ครับ ไล่ลงมาข้างล่าง ระยะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปอีกทีหนึ่ง ปิดไฟครับ เปรียบเทียบ แล้วก็เปิดอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ตัวต่อมาจะเป็นตัว Weltool ที สิบสอง Plus นะครับ ผมส่องตรงกลางให้ทุกคนดูก่อน ให้ดูระดับแสงและลักษณะแสงของเขานะครับ จากนั้นจะส่ายไปที่ฝั่งซ้าย เป้าหมายก็คือต้นไม้ต้นนี้ครับ แล้วก็ส่ายไปที่ฝั่งขวา กลับมาตรงกลางครับ ด้านล่างเขาจะมีช่องส่องนะครับ ก็คือมันเป็นต้นไม้ มีช่องให้ส่อง แล้วก็กลับมาที่ตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ spot spill เป็นยังไง ลองดูเปรียบเทียบกัน จากนั้นจะถือเดินให้ดูครับ Weltool ที สิบสอง Plus ครับ ที่ค่าความสว่างระดับเทอร์โบสูงสุดของเขาส่องให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ดูลักษณะแสงในการใช้งาน เวล ทู ที สิบสอง Plus ครับ ต้นมะพร้าว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ไล่ลงมาด้านล่างครับ ไล่ขึ้นข้างบนอีกครั้งหนึ่ง ปิดแสงให้ดูครับ เปิดอีกที โอเคครับ ตัวต่อมาจะเป็น fenix ที เค สิบหก อาร์ เวอร์ชันสองครับ ส่องตรงกลางก่อน ดู spot spill ครับ เปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ สายไปฝั่งซ้ายครับ เป้าหมายก็คือต้นไม้ ฝั่งขวาครับ แล้วก็ด้านล่างมันจะมีช่องต้นไม้นะครับ แล้วก็มาที่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นผมจะถือเดินนะครับ fenix ที เค สิบหก อาร์ ครับ ที่เทอร์โบเลย ยืนส่องในระยะนี้ให้ดูอีกครั้งครับ fenix ที เค สิบหก เวอร์ชันสองครับ ส่องต้นมะพร้าว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ไล่ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนอีกครั้งหนึ่ง ลองปิดไฟให้ดู เปิดอีกครั้งหนึ่งครับ แสงที่ได้แบบนี้เลย ตัวต่อมาจะเป็น KLARUS เอ็กซ์ ที สิบเอ็ด จี ที Pro ครับ ส่องตรงกลาง ให้ดู spot spill นะครับ เทียบกับตัวอื่น สายมาซ้ายครับ ต้นไม้ แล้วก็สายมาขวา ด้านล่างจะเป็นช่องให้ส่องครับ ทะลุต้นไม้ไป แล้วก็ส่องตรงกลางอีกรอบหนึ่ง spot spill เปรียบเทียบกันดูนะครับ คราวนี้ถือเดินครับ KLARUS เอ็กซ์ ที สิบเอ็ด จี ที Pro ที่แสงเทอร์โบเลยครับ แล้วก็ผมจะยืนส่องในระยะนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นระยะใช้งานที่ต่างกัน โอเคครับ ตัวนี้เป็น KLARUS เอ็กซ์ ที สิบเอ็ด จี ที Pro ครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ไล่ลงมาข้างล่างครับ แล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนอีกที ปิดแสงให้ดูครับ เปรียบเทียบแสง เปิดอีกครั้ง โอเคครับ ตัวนี้จะเป็น CYANSKY เค สาม นะครับ ส่องตรงกลางให้ดู spot spill เทียบกับตัวอื่นนะครับ จากนั้นผมจะส่ายไปทางซ้าย เป้าหมายคือต้นไม้ แล้วก็กลับมาที่ทางขวา ด้านล่างจะมีช่องให้ส่องนะครับ เป็นช่องว่างของต้นไม้ แล้วก็กลับมาที่ตรงกลางภาพอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้มาถือเดินกันนะครับ CYANSKY เค สาม ที่ค่าความสว่างเทอร์โบครับ เปลี่ยนจุดส่องระยะยืนส่องนะครับ CYANSKY เค สาม ครับ ต้นมะพร้าว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ไล่ลงมาด้านล่างครับ แล้วก็ไล่ขึ้นข้างบนอีกทีหนึ่ง ปิดแสงให้ดูครับ เปิดอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ตัวต่อมาคือ Nextorch ที เอ สามสิบ C Max นะครับ ส่องตรงกลาง ให้ดู spot spill เทียบกับตัวอื่นครับ สายไปทางซ้ายเป้าหมายที่ต้นไม้ สายมาทางขวาครับ แล้วก็ด้านล่างนั้นก็จะมีจุดส่อง กลับมาที่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ดูเปรียบเทียบกับตัวอื่น จากนั้นจะถือเดินให้ดูครับ Nextorch ที เอ สามสิบ C Max ครับ ค่าความสว่างสูงสุดของเขาในการถือเดิน เปลี่ยนจุดยืนส่องให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น ที เอ สามสิบ C Max นะครับ จาก Nextorch หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ผมไล่ลงมาข้างล่างครับ ไล่ขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ปิดไฟให้ดูเปรียบเทียบแสงครับ แล้วก็เปิดอีกที โอเคครับ ตัวนี้จะเป็น fenix ที เค ยี่สิบ อาร์ เวอร์ชันสอง นะครับ ส่องตรงกลางให้ทุกคนดู ดู spot spill เพื่อเทียบกับตัวอื่นครับ จากนั้นก็สายไปทางซ้ายที่ต้นไม้ สายกลับมาทางขวาครับ ด้านล่างจะมีช่องให้ส่องทะลุนะครับ แล้วก็กลับมาที่ตัวตรงกลางอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ผมจะถือเดินครับ ค่าความสว่างสูงสุดของเขาเลยนะครับ fenix ที เค ยี่สิบ อาร์ เวอร์ชันสอง เปลี่ยนจุดยืนส่องครับ Fenix ที เค ยี่สิบ อาร์ ครับ ส่องต้นมะพร้าว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ที่ค่าความสว่างสูงสุดของเขา เลื่อนลงมาด้านล่างครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ปิดไฟครับ เปิดอีกทีหนึ่ง โอเคครับ